เพชรอยากเลิกกับน้ำอ่ะ
ทีนี้แหละน้ำ ฉันก็จะอยู่เหนือแกแล้วนะ
เราไม่เคยเอาเธอไปพูดลับหลังเลย
นะนะนะฉันไหว้ล่ะ ช่วยฉันอีกสักครั้งเถอะ
ที่เธอได้ตำแหน่งนี้ เพราะว่าน้ำเสนองานให้เธอ
ถ้าการที่แกคิดแบบนั้นแล้วรู้สึกดีอ่ะ ก็ตามใจแกแล้วกัน
น้ำครับ นั่นซองอะไรอะครับ
อ๋อ พอดีมันเป็นซองที่น้าไปกู้เงินมาให้เพื่อนนะคะ พอดีเพื่อนเขาไม่มีเงินใช้
น้ำ ดอกเบี้ยสูงขนาดนี้คุณคิดดีแล้วเหรอที่ไปกู้เงินมา
ทำไมล่ะคะเพชร เพื่อนเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยสิ อีกอย่างเพื่อนก็ไปกู้เองไม่ได้ เพราะบัตรเครดิตวงเงินเต็ม
แต่นี่คุณไปยืมคนอื่นมานะ แล้วถ้าเขาไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย คุณจะทำยังไง
เพชร นั่นเพื่อนน้ำนะคะ เขาไม่ทำแบบนั้นหรอก อีกอย่างเราคบกันมาตั้งหลายปีแล้ว เชื่อใจได้
ตามใจคุณแล้วกันครับ ที่ผมพูดเพราะว่าผมเป็นห่วงนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สบายใจได้เลย เพื่อนเดือดร้อน อะไรที่เราช่วยได้เราก็ต้องช่วย
โอเคครับ ถ้ามีอะไรให้เพชรช่วยก็บอกผมได้นะ
ได้เลยค่ะ อ้าวหมิว หมิว เราดีใจด้วยนะ ที่แม่แกหายแล้ว แถมยังได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการอีก
ก็ฉันเก่ง มีความสามารถ แถมขยันอีกต่างหาก ฉันก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนบ้างสิ ทีนี้แหละน้ำ ฉันก็จะอยู่เหนือแกแล้วนะ
ทำไมแกพูดแบบนั้นล่ะ พูดอย่างกับเรากำลังแข่งอะไรกันอยู่เลยนะ
นั่นน่ะสิหมิว เพื่อนกัน เขาไม่มาแข่งอะไรกันแบบนี้หรอกนะ
ก็น้ำอ่ะมันชนะฉันทุกอย่าง ฉันก็ขอชนะมันบ้างสิ ต่อไปอ่ะ เงินเดือนฉันก็จะมากกว่าแกแล้วนะน้ำ
อย่างนี้แกก็ไม่ติดขัดอะไรแล้วล่ะสิ
ใช่จ้ะ แต่ว่าเงินที่ฉันยืมแกมา ฉันขอทยอยคืนกันแล้วกันนะ
ได้สิ มีเมื่อไหร่ค่อยคืน
แกเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมาตลอดเลยนะ
ก็เพื่อนเดือดร้อน ฉันก็ต้องช่วยสิ
จ้า งั้นฉันขอตัวไปเข้าน้ำก่อนแล้วกันนะ พวกเธอก็ตามสบายเลย
จ้ะ
น้ำฉันว่าเธออะใจดีเกินไปแล้วนะ
เอาน่ะหลิว เพื่อนเดือดร้อน อะไรช่วยได้ก็ช่วยไปก่อน
เออตามใจแกแล้วกัน ถือว่าฉันเตือนแกแล้วนะ
จ้า
น้ำจ้ะ
ขอบใจนะ
เออ น้ำ งานที่ฉันสั่งให้เธอทำอ่ะ รีบๆทำให้เสร็จนะ
ได้จ้ารีบๆใช้ฉันนะ เดี๋ยวเดือนหน้าฉันก็คงไม่อยู่ให้แกใช้แล้วล่ะ
เอ้า นี่เธอโดนไล่ออกเหรอ หรือว่าย้ายไปทำงานที่อื่นล่ะ
หมิว ทำไมแกถามเพื่อนแบบนี้ล่ะ
เอ้าหลิว ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ถ้าแกไม่รู้อ่ะ แกก็รอฟังเพื่อนให้จบก่อนไหม ไม่ใช่พูดแบบนี้
เปล่าฉันไม่ได้โดนไล่ออกหรอกฉันแค่โดนย้ายไปอีกสาขานึงอ่ะ
อ๋อ โดนสั่งย้ายนี่เอง แล้วเขาเพิ่มเงินเดือนให้แกไหมอ่ะ
ก็เห็นว่าเพิ่มให้อยู่นะแถมอยู่ใกล้บ้านฉันด้วย
อืม เงินเดือนก็ขึ้นแล้ว งั้นฉันก็คงไม่ต้องคืนเงินแกแล้วละมั้ง เพราะว่าเงินที่เขาเพิ่มให้แกก็คงจะเยอะอยู่
แกพูดเล่นหรือเปล่าหมิว
น้ำฉันพูดจริงๆ แกทำงานแค่ไม่กี่เดือนน่ะแกก็รวยแล้ว
หมิว ถึงเพื่อนจะรวย แต่แกเป็นหนี้สินเพื่อนนะ แกก็ต้องใช้เขาสิ
อืม แต่ว่าตอนเนี้ยฉันไม่มี มีเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันก็คืนเองนั่นแหละ ไม่ต้องย้ำ
เออ
เพชรรู้หรือยังว่าน้ำเขาจะย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วนะ
อ๋อ รู้แล้วล่ะ น้ำเขาบอกเพชรแล้ว
เราว่านะย้ายกระทันหันแบบเนี้ยเผลอๆอาจจะรอเวลาโดนไล่ออกก็ได้
แต่น้ำบอกเพชรว่าย้ายไปสาขาใหม่ ไม่ได้โดนไล่ออกนะ
โอ้ยเพชรเธอก็เชื่อเนาะน้ำเขาอาจจะโกหกก็ได้
ทำไมหมิวพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็มันจริงนี่หัวหน้าบอกเรานะว่าน้ำเขาอะไปโกงเงินฝ่ายการตลาดมาก็เลยโดนไล่ออกน่ะ
แต่เพชรว่าน้ำไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอก
เพชรเพชรจะรู้จักน้ำดีกว่าเราได้ยังไงเราเป็นเพื่อนกับน้ำมาตั้งสิบกว่าปีนะสมัยก่อนน่ะน้ำเขาก็เคยเข้าไปขโมยเงินที่ห้องพักครู
อืม แล้วหมิวได้ช่วยคุยกับหัวหน้าให้น้ำไหม
เพชรเราก็อยากช่วยนะแต่เราไม่กล้าเรากลัวโดนไล่ออกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะน้ำเขาทำงานไม่ได้เรื่องเลยส่งงานให้เราทีไรเราก็ต้องเป็นคนแก้งานให้ตลอดเออแล้วเรื่องเนี้ยเพชรอย่าไปบอกน้ำนะเรากลัวน้ำเขาโกรธอ่ะ
แต่เพชรกับน้ำไม่เคยมีเรื่องปิดบังกันเลยนะ
เพชรเรื่องแบบเนี้ยไม่มีใครเขาอยากเล่าให้คนอื่นฟังหรอกนะจริงไหม
อืม ก็จริง งั้นเพชรจะไม่บอกเรื่องนี้กับน้ำ หมิวสบายใจได้เลยนะ
เออเพชรนี่จะไปไหนต่อไหมเนี่ย
ไม่ล่ะ หลิว เพชรอยากเลิกกับน้ำอ่ะ หลิวช่วยเพชรได้ไหม
อ้าว ทำไมเพชรถึงอยากเลิกกับน้ำล่ะ เราก็เห็นเพชรกับน้ำรักกันดีอยู่นี่
เพชรได้ยินมาว่าน้ำอ่ะ โกงเงินคนอื่น
เฮ้ยค่อยๆคุยกันก่อนก็ได้นะเราว่า
เพชรเธอเลิกกับคนอย่างน้ามาดีแล้วไม่อย่างนั้นนะเธอก็จะถูกคนอื่นเขาตาหน้าว่ามีแฟนที่ชอบโกงเงินบริษัทคนอื่น
แล้วทำไมหมิวถึงไม่เลิกคบกับน้ำล่ะ ทั้งๆที่หมิวก็น่าจะรู้นิสัยของน้ำดีที่สุด
ก็ฉันสงสารน้ำไงสมัยเรียนนะก็ไม่มีเพื่อนคบตอนเรียนก็เรียนอ่อนกว่าคนอื่น ทำอะไรอ่ะก็ไม่สำเร็จสักอย่าง แล้วก็แฟนคนก่อนที่เลิกไปนะก็เพราะว่าน้าเขาไปขโมยเงินของพ่อแม่เขามา
อ้าว ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ แต่ก็ว่าไป น้ำก็ช่วยหมิวตั้งหลายอย่างไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่แต่ที่น้ำเขาทำไปอ่ะก็แค่ทำดีเอาหน้าเท่านั้นแหละ
ทำดีเอาหน้าเหรอหมิวพูดแรงเกินไปหรือเปล่า
น้ำเขาเพื่อนฉันฉันจะพูดยังไงก็ได้ ไม่โกรธกันอยู่แล้ว
ฉันสงสารน้ำจริงๆ ที่มีเพื่อนแบบแกอะ
มีเพื่อนแบบฉันแล้วมันทำไม
คุณได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ว่าเพื่อนที่คุณรักคิดกับคุณยังไง
ค่ะเพชรหมิว เราไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบนี้
อะไรนะฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่เพชรแกหลอกฉันเหรอ
ช่วยไม่ได้หมิวไม่จริงใจกับน้ำเอง
หมิว เราไปทำอะไรให้เธอเหรอ เราช่วยเธอทุกอย่าง เราไม่เคยเอาเธอไปพูดลับหลังเลย
ก็เพราะว่าแกชนะฉันทุกอย่างไงทั้งเรื่องเงินหน้าที่การงาน ฉันถึงได้อิจฉาแกไง
หมิว ฉันคบกับแกเพราะมองว่าแกเป็นเพื่อน ไม่ใช่แข่งกันทุกเรื่องแบบนี้
ถ้าจะมาว่าฉันคนเดียวมันก็ไม่ถูก แกก็ผิดด้วย ผิดที่แกเหนือกว่าฉันทุกอย่าง
หมิว ต่อให้แกเก่ง แต่แกไม่จริงใจกับใครอ่ะ ก็ไม่มีใครเขาอยากคบกับแกหรอก
ไม่มีฉันก็ไม่แคร์ฉันอยู่ของฉันได้ ไล่เพชรอะ มันบอกด้วยนะว่าอยากเลิกคบกับแก
ที่เพชรพูดก็เพราะว่าต้องการให้หมิวเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา แต่ก็ไม่คิดเลย ว่าเพื่อนที่น้ำรักและไว้ใจจะทำกันได้ขนาดนี้
หมิว เราช่วยแกทุกอย่าง แม้กระทั่งไปกู้เงินมาให้รักษาแม่ แกลืมไปแล้วเหรอ
น้ำ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษาแกหน่อยอะ คือ แม่ฉันต้องเข้าโรงพยาบาล ต้องใช้เงินรักษาตั้งห้าหมื่น แต่ว่า ฉันมีเงินแค่ห้าพันเองอะ ฉันควรทำไงดีอะแก
อืม งั้นหมิวลองไปกู้ดูไหม
ฉันลองยื่นไปแล้ว แต่มันไม่ผ่านอะเครดิตฉันมันไม่ดี วงเงินก็เต็มแล้วด้วย แก พอจะมีให้ฉันยืมหน่อยได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวเราให้หมิวยืมก็ได้
จริงเหรอน้ำ แกให้ฉันยืมจริงๆนะ
จ้า
ขอบใจแกจริงๆเลยนะ แต่ว่าเงินพวกนั้นน่ะ ฉันก็ต้องหามาคืนแกอยู่แล้ว พูดแบบเนี้ยคิดจะทวงบุญคุณกันหรือไง
หมิว ไม่มีใครอยากทวงบุญคุณกับเธอหรอกนะ ที่เธอได้ตำแหน่งนี้ เพราะว่าน้ำเสนองานให้เธอ
อย่ามาพูดเลยดีกว่า ตำแหน่งที่ฉันได้มา ก็เพราะความเก่งและความสามารถของฉัน ไม่ใช่เพราะยายน้ำ
ถ้าการที่แกคิดแบบนั้นแล้วรู้สึกดีอ่ะ ก็ตามใจแกแล้วกัน
มันก็ต้องตามนั้นอยู่แล้วล่ะน้ำ เห็นเพื่อนได้ดีหน่อยก็ไม่ได้
หมิว ถ้าเธอคิดแบบเนี้ย ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดกับเธอแล้วล่ะ
ไปกันเถอะ ถือซะว่าวันนี้เป็นวันดี ได้รู้ธาตุแท้ของเพื่อนรัก
ใช่ครับ เสียเวลาหน่อย แต่ว่าคุ้ม
อ๋อดี แล้วเงินที่ฉันยืมแกมา ฉันไม่คืนนะ น้ำ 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 น้ำ
อะไรหมิว
แกช่วยฉันหน่อยได้ไหม ครั้งนี้ฉันเดือดร้อนจริงๆ
ให้ฉันช่วยเหรอ รอบนี้จะมาไม้ไหนล่ะหมิว
น้ำ ครั้งนี้ฉันเดือดร้อนจริงๆนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ แม่ฉันอาการกำเริบหนักอะ แล้วฉันก็ ยังหางานทำไม่ได้เลย
หมิว รอบที่แล้วที่แกยืมไปก็ไม่ยอมคืน จนทำให้ฉันต้องเดือดร้อน แกยังกล้ามาหาฉันอีกเหรอ
นะฉันขอโทษที่ทำให้เธอเดือดร้อน แต่ครั้งนี้เธอช่วยฉันอีกสักครั้งได้ไหม น้ำ ฉันขอโทษที่ทำให้แกเดือดร้อน แต่แกช่วยฉันอีกสักครั้งเถอะนะ ถ้าแกไม่ช่วยฉันอะแม่ฉันต้องแย่แน่เลย นะนะนะฉันไหว้ล่ะ ช่วยฉันอีกสักครั้งเถอะ
หมิว ต่อให้แกไหว้หรือกราบแทบเท้าฉัน ฉันก็ไม่ขอไปช่วยเหลือเพื่อนเร็วๆอย่างแก ฉันเข็ดแล้ว
น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิน้ำ ฉันฉันขอร้องนะ ช่วยฉันอีกสักครั้งเถอะ ถ้าเธอไม่ช่วยฉันอะฉันไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว นะน้ำนะ
มันเป็นปัญหาของแกไม่ใช่ของฉัน
น้ำเดี๋ยวสิน้ำ น้ำ น้ำ เดี๋ยวก่อน